คลิปนี้ Cmulator พามาดูระบบวาล์วแปรผันแบบ VVL ในเกมนี้จะสามารถตั้งได้ว่าจะให้ทำงานที่รอบเครื่องยนต์กี่รอบต่อนาที ผมจะให้ทำงานที่ ห้าพันสองร้อย รอบ ก่อนอื่นไปดูแบบไม่มีระบบ VVL กันก่อน แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันสามร้อย รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันเก้าร้อย รอบ ทีนี้มาดูแบบมีระบบวาล์วแปรผัน VVL จะมีไอคอนรูปวาล์วขึ้นมาตรงนี้ ถ้าระบบทำงานรูปวาล์วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองตามที่ตั้งไว้ต้องทำงานที่ ห้าพันสองร้อย รอบครับ ไปสตาร์ทเครื่องวัดแรงม้ากันเลย ก็ทำงานถูกต้องตามที่ตั้งไว้ เห็นความแตกต่างของกราฟอย่างชัดเจน จากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันสามร้อย รอบ เพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดจาก สองร้อยเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันเก้าร้อย รอบ เพิ่มเป็น สองร้อยสิบหก นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที ถามว่าสมจริงไหม ต้องถามเพื่อนๆที่รถมีระบบนี้ครับ รถผมไม่มีเลยไม่สามารถตอบได้ แต่คิดว่าใกล้เคียงครับ อยากให้ลองระบบอะไรในเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย